เพื่อนๆที่กำลังฟังกันอยู่ในตอนนี้มีใครชอบไปเที่ยวในช่วงวันหยุดกันบ้างไหมครับ ผมเชื่อว่าคนเราทุกคนก็คงมีสถานที่สำหรับการท่องเที่ยวที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็ชอบทะเล บางคนก็ชอบภูเขา แต่ในยุคสมัยนี้ก็มีจำนวนไม่น้อยเลยครับ ที่ชอบไปสัมผัสธรรมชาติตามชนบท เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนสองคนครับ เป็นผู้หญิงทั้งคู่นะครับ พวกเธอตัดสินใจที่จะใช้เวลาในช่วงวันหยุดไปกับการพักผ่อนที่บ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้มีทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ ตั้งอยู่กลางทุ่งนาให้กลิ่นอายบ้านที่ตั้งอยู่ตามชนบทได้เป็นอย่างดี ช่วงเวลากลางวันมันก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ แต่เมื่อพระอาทิตย์ตกดินไป บ้านหลังนี้กลับได้มอบความน่ากลัวให้กับพวกเธออย่างคาดไม่ถึง เธอทั้งสองคนได้ไปพบเจอกับอะไรกันแน่ บ้านหลังนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณแอน เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับเธอและเพื่อนนะครับ คุณแอนได้เล่าให้ฟังว่า เรื่องราวที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้น มันเป็นประสบการณ์สุดหลอน ครั้งแรกและครั้งเดียวที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ คุณแอนได้เล่าให้ฟังว่าตัวของเธอนั้นทำงานเป็นกราฟิกดีไซน์ในบริษัทเล็กๆในกรุงเทพมหานครครับ ส่วนมีนเพื่อนสนิทของเธอเป็นครูสอนพิเศษภาษาอังกฤษ ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักที่สนิทกันมานานตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแล้วครับ ซึ่งหลังจากที่เรียนจบก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงาน ทั้งคู่ทำงานหนัก ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนกันสักเท่าไหร่ มีอยู่วันหนึ่งครับ ระหว่างที่ทั้งสองคนนั่งกินข้าวกันอยู่ มีนก็เลยได้ชวนคุณแอน ว่าเธอเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตในวันหยุดสุดสัปดาห์ ไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างจังหวัดสักหน่อย อยากจะหาโฮมสเตย์หรือว่าบ้านพักต่างจังหวัดที่มันเงียบสงบ เพื่อหลบหนีจากความวุ่นวายในเมือง คุณแอนได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกเห็นด้วยขึ้นมาทันทีเลยนะครับ จึงตอบตกลงที่จะนัดหมายออกไปเที่ยวกัน โดยวันที่ได้นัดหมายกันนั้นก็คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ช่วงสิ้นเดือน หลังจากนั้นพวกเธอก็เริ่มต้นหาข้อมูลตามเว็บไซต์ต่างๆครับ จนได้ไปสะดุดตาเข้ากับบ้านพักหลังเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนาในจังหวัดหนึ่งของทางภาคเหนือ รูปถ่ายของที่พักได้โชว์ให้เห็นบ้านไม้ยกพื้นสูงแบบไทยโบราณ มีใต้ถุนโปร่งโล่ง ที่ชั้นล่างเป็นพื้นที่สำหรับทำกิจกรรม มีเก้าอี้ไว้นั่งพักผ่อนสำหรับชมวิว มีห้องน้ำและอ่างล้างจานที่หันหน้าออกไปยังทุ่งข้าวเขียวขจี มันดูเรียบง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยเสน่ห์ของความสงบ แค่เห็นแวบแรกก็รู้ได้ทันทีครับว่าที่นี่คือที่ที่พวกเธอต้องการ เวลาผ่านไปประมาณสองอาทิตย์ ในที่สุดวันที่พวกเธอรอคอยก็มาถึง การเดินทางใช้เวลาร่วม ห้าถึงหก ชั่วโมง พวกเธอนั่งรถโดยสารออกจากกรุงเทพตั้งแต่เช้ามืด พอมาถึงอำเภอเล็กๆ ก็ต้องนั่งรถสองแถวต่อเข้าไปในหมู่บ้าน ถนนคดเคี้ยวผ่านไร่นาและภูเขามากมาย สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆ เมื่อรถเดินทางใกล้ถึงบ้านพัก บรรยากาศรอบข้างก็เงียบลงเรื่อยๆ รถสัญจรแทบไม่มีให้เห็น มีเพียงทุ่งนากว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง ในที่สุดรถก็มาหยุดลงตรงปากทางดินเล็กๆ ทั้งสองคนลงจากรถและยืนรออยู่ตรงนั้นได้ไม่นาน ก็มีชายวัยกลางคนผิวคล้ำเดินเข้ามาหา เขาแนะนำตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้าน หลังจากนั้นก็เดินนำทั้งคู่ตรงเข้าไปที่บ้านพัก คุณแอนกับมีนลากกระเป๋าเดินทางตามเข้าไปจนไปถึงตัวบ้าน สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือบ้านไม้ยกพื้นสูงที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางทุ่งนา ไม่มีบ้านหลังอื่นตั้งอยู่ใกล้เลยแม้แต่หลังเดียว รอบๆด้านเป็นพื้นที่โล่งๆ มีคันนาและแปลงข้าว เลยไปจนสุดสายตาก็จะพบกับป่าเล็กๆที่ล้อมอยู่ไกลๆ วิวทิวทัศน์ที่เห็นสวยและงดงามเหมือนในรูปถ่ายไม่มีผิดเลยครับ สิ่งที่เห็นมันทำให้ทั้งคู่รู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก ที่พวกเธอจะได้ใช้เวลาในค่ำคืนนี้กับธรรมชาติที่สวยงาม หลังจากที่เดินชมวิวรอบๆ รวมถึงรับรู้ข้อมูลเบื้องต้นจากทางเจ้าของบ้านแล้ว ทั้งสองคนก็นำสัมภาระขึ้นไปเก็บที่ชั้นบน พบว่าที่ชั้นบนนั้นเป็นห้องนอนใหญ่หนึ่งห้อง มีที่นอนกับมุ้งถูกกางไว้อย่างเรียบร้อย หน้าต่างเปิดออกเห็นวิวทุ่งนาโล่งๆ ให้บรรยากาศที่ดูสดชื่นเป็นอย่างมาก หลังจากที่ทั้งสองคนเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเธอก็พากันลงมาที่ชั้นล่าง นอนบนเก้าอี้ตัวยาวชมวิวไปเรื่อยๆ พอถึงช่วงตอนเย็นก็พากันทำอาหารเล็กๆน้อยๆกับข้าวเย็นแบบเรียบง่าย ซึ่งเมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ความมืดเข้าปกคลุมพื้นที่ ความเงียบที่เคยรู้สึกเงียบสงบกลับกลายเป็นความวังเวงอย่างบอกไม่ถูก เพราะพื้นที่รอบบ้านเต็มไปด้วยลานโล่งกว้าง มันจึงทำให้คุณแอนกับมีนรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ รู้สึกหวาดระแวงจนต้องหันซ้ายหันขวาอยู่ตลอดเวลา เมื่อทำกับข้าวเสร็จทั้งสองคนจึงตัดสินใจที่จะนำอาหารขึ้นไปทานที่ห้องนอนชั้นบน หลังจากที่นั่งทานข้าวกันจนเสร็จเวลาล่วงเลยเกือบสองทุ่มแล้วครับ ด้วยความที่ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างคุณแอนจึงบอกให้มีนไปเตรียมตัวเพื่อที่จะอาบน้ำ ในช่วงจังหวะเดียวกันเธอก็จะนำถ้วยจานลงไปยืนล้างด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งคู่จะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอยู่เป็นเพื่อนกันที่ชั้นล่างตลอดเวลา มีนบอกว่าความคิดนี้ก็ฟังดูแล้วเป็นความคิดที่ดีนะครับ เธอเห็นด้วยที่จะทำแบบนั้น ซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ทำตามแผนที่ได้วางเอาไว้ เดินลงมาที่ชั้นล่าง มีนแยกตัวเข้าไปอาบน้ำ ส่วนคุณแอนก็ขนอุปกรณ์เครื่องครัวรวมถึงจานชามที่ใช้แล้วไปยืนล้างอยู่ที่ซิงค์ล้างจาน ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจุดของอ่างล้างจานถูกวางหันหน้าออกไปยังทุ่งนา ทำให้ตอนที่ยืนล้างสามารถมองออกไปได้ไกลสุดสายตา ช่วงเวลาตอนกลางวันก็เป็นจุดที่วิวดีจุดหนึ่งเลยนะครับ แต่เมื่อถึงตอนกลางคืนมันกลับให้บรรยากาศที่วังเวงดูน่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ซึ่งในคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ทำให้คุณแอร์สามารถมองเห็นภาพทุ่งนาได้อย่างชัดเจน ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังแยกย้ายทำธุระของตัวเองอยู่นั้นก็ได้มีการส่งเสียงพูดคุยกันอยู่เป็นระยะครับ คุณแอนบอกว่าเธอเองก็ก้มหน้าก้มตาล้างจานของเธอไปเรื่อยๆ แต่เธอก็ถึงกับชะงัก เพราะสายตาได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันดูผิดปกติ ภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่างเธอเห็นมีเงาของใครบางคนกำลังยืนอยู่ใกล้ๆตรงคันนา ลักษณะรูปร่างเป็นผู้ชาย สูงผอม กำลังยืนนิ่งสนิท ยืนหันหน้าจ้องมองมาทางเธอ ด้วยความที่ระยะมันค่อนข้างจะไกลครับทำให้คุณแอนไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังเห็น เธอถึงกับขยี้ตาและจ้องมองไปที่เงานั้นอีกครั้ง จนเธอแน่ใจครับว่ามันคือคนไม่ใช่ต้นไม้หรือกิ่งไม้แต่อย่างใด ในตอนนั้นเธอบอกว่าเธอเองก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ จึงรีบตะโกนเรียกมีนให้ออกมาดู ซึ่งด้วยความที่มีนยังอาบน้ำไม่เสร็จดี จึงทำให้ใช้เวลาอยู่นานหลายนาทีเหมือนกันกว่าที่เธอจะเดินออกมา และเมื่อทั้งสองคนหันหน้ามองไปยังทิศทางที่คุณแอนบอก กลับได้พบเพียงความว่างเปล่า มีเพียงทุ่งข้าวโล่งๆไม่พบเจอเงาหรือผู้ชายคนนั้นแต่อย่างใด ในตอนนั้นคุณแอนก็พยายามเล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่าเมื่อกี้เธอเห็นอะไร แต่ด้วยความที่มีนไม่เห็นครับมีนก็ทำได้เพียงแค่พยายามปลอบใจ บอกว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกคุณแอนอาจจะเพียงแค่ตาฝาดไปเท่านั้น และพากันคาดเดาว่าอาจจะเป็นเพียงชาวบ้านที่บังเอิญเดินผ่านตรงจุดนั้นก็เป็นได้ซึ่งมันก็เป็นคำปลอบใจที่ไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับ พอเมื่อมองดูไปรอบๆมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีใครไปเดินผ่านตรงจุดนั้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้บรรยากาศที่เคยดูเงียบสงบเริ่มเต็มไปด้วยความกดดัน ทั้งคู่จึงรีบพากันขึ้นบ้านปิดประตูและหน้าต่างให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็พยายามเข้านอน ทั้งที่ในใจต่างรู้ดีว่าเรื่องแปลกๆมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทั้งสองคนเข้านอนไปด้วยความหวาดระแวง ถึงแม้จะใช้เวลานานสักหน่อย แต่ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางมันก็ทำให้ทั้งคู่เผลอหลับไปแบบไม่รู้ตัว จนถึงช่วงเวลาประมาณตีสองครับคุณแอนก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะมีเสียงบางอย่างดังมาจากใต้ถุนบ้าน ฟึด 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 เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังเดินวนไปวนมาอยู่ที่ชั้นล่าง เธอบอกว่าตอนที่เธอตื่นขึ้นมานั้นเธอเองก็ไม่แน่ใจครับว่ามันคือเสียงคนหรือว่าเสียงสัตว์กันแน่ แต่หลังจากที่นอนฟังอยู่ได้สักพัก ทั้งจังหวะและการลงน้ำหนักมันก็ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าเป็นคนอย่างแน่นอนในใจตอนนั้นคุณแอนยอมรับเลยนะครับว่าเธอรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก ผู้หญิงสองคนอยู่ในบ้านที่ไม่รู้จัก แถมยังมีคนอื่นเดินไปเดินมาอยู่ที่ชั้นล่างอีก แต่ถึงแม้จะหวาดกลัวมากขนาดไหนแต่อีกใจหนึ่งคุณแอนก็อยากจะรู้ครับ ว่าใครมาทำอะไรกันแน่ เธอจึงตัดสินใจค่อยๆเปิดมุ้งออก คลานลงจากเตียงแล้วใช้ตาแนบลงไปที่ช่องว่างระหว่างไม้ ภาพที่เห็นผ่านช่องนั้นมันทำให้เธอต้องตกใจ แสงจันทร์สลัวทำให้ได้เห็นว่าที่ชั้นล่างมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ เขาแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตลายตารางกางเกงห้าส่วน ผู้ชายคนนั้นกำลังยืนนิ่งอยู่ที่กลางใต้ถุนบ้าน เขาหันซ้ายหันขวาเหมือนกำลังมองหาอะไรสักอย่างอยู่ และในตอนนั้นเองเรื่องที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเพราะอยู่ๆเขาก็เงยหน้าขึ้นมาสบตากับคุณแอนที่กำลังนอนแอบมองอยู่ สิ่งที่เห็นมันทำให้คุณแอนต้องขนลุกไปทั้งตัว เพราะใบหน้าของผู้ชายคนนั้นเต็มไปด้วยคราบของเหลวสีแดงที่แห้งกรัง แถมยังมีรูพรุนเต็มไปหมด หน้าซีดขาวดวงตาว่างเปล่าไม่มีลูกตา ปากแสยะเล็กน้อยเหมือนกำลังจะยิ้ม วินาทีนั้นคุณแอนตกใจจนแทบหยุดหายใจเลยครับ เธอถึงกับหงายหลังและร้องออกมาเสียงดังลั่น ทำให้มีนที่นอนอยู่ข้างๆก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเช่นเดียวกัน คุณแอนที่กำลังอยู่ในอาการตกใจจนเธอพูดผิดพูดถูกไปหมดเลยครับ เธอพยายามเล่าว่าเธอกำลังเจอกับอะไรให้เพื่อนฟัง ซึ่งมีนเองก็ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยเข้าใจครับ เธอพยายามบอกให้คุณแอนเนี่ยใจเย็นๆ ตั้งสติก่อน ใช้เวลาอยู่สักพักกว่าที่คุณแอนจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้เพื่อนฟังได้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไม่กล้านอนกันอีกเลยนะครับ ได้แต่เปิดไฟนั่งอยู่แบบนั้นตลอดทั้งคืนจนถึงเช้า เช้าวันถัดมาเมื่อแสงแดดจากพระอาทิตย์เริ่มสาดส่อง ทั้งคู่ก็ไม่รอช้า รีบพากันเก็บข้าวของ โทรหาเจ้าของบ้านเพื่อขอเช็คเอาท์ นั่งรอกันอยู่ได้ไม่นาน ผู้ชายคนเดิมก็เดินเข้ามาที่บ้าน ในช่วงระหว่างที่เขากำลังเดินสำรวจความเรียบร้อยอยู่นั้น คุณแอนก็เก็บความสงสัยเอาไว้ไม่ไหวครับ เธอรีบเดินเข้าไปหา พร้อมทั้งเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เจอให้กับเจ้าของบ้านฟัง รวมทั้งพยายามสอบถามถึงประวัติความเป็นมาของบ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านฟังเรื่องทั้งหมดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย แต่เขาเองก็ไม่ได้ตอบอะไร พูดกลับมาเพียงสั้นๆเพียงแค่ว่า ไม่มีอะไร แล้วก็เดินเลี่ยงไปเหมือนไม่อยากจะพูดถึงมันอีก ในเมื่อไม่ได้คำตอบทำให้คุณแอนกับมีนก็เดินออกมาจากบ้านหลังนั้นด้วยอาการที่คาใจสุดๆเลยครับ พวกเธอตัดสินใจที่จะยังไม่ไปรอเรียกรถโดยสาร พากันเดินไปยังร้านขายของชำเล็กๆในหมู่บ้าน ทำทีเข้าไปซื้อของ แต่สุดท้ายก็ถามคำถามที่พวกเธออยากจะรู้ เจ้าของร้านซึ่งเป็นคุณยายท่านหนึ่งก็ทำท่าทางลังเล แต่ในที่สุดก็ยอมเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ทุ่งนา เป็นพื้นที่ของครอบครัวเจ้าของบ้านนั่นแหละ พวกเขากั้นคอกไว้ใช้เลี้ยงวัว แต่ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ขโมยกับโจรเนี่ยมันชุมมากๆ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นให้รอเจ้าหน้าที่ก็คงจะไม่ทัน ชาวบ้านแถวนี้ก็เลยต้องดูแลกันเอง ซึ่งในตอนนั้นมีอยู่คืนหนึ่ง มีโจรเข้ามาขโมยวัวตอนกลางดึก เจ้าของบ้านเห็นก็เลยใช้ลูกซองที่มีอยู่ในมือป้องกันตัว ทำให้โจรคนนั้นเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชาวบ้านแถวนี้ก็ต่างร่ำลือกันว่า ในช่วงตอนกลางดึก โดยเฉพาะในคืนวันพระ มักจะเห็นเงาคนยืนอยู่แถวนั้นบ่อยๆ คิดว่าดวงวิญญาณของโจรคนนั้นอาจจะยังไม่ไปไหน ยังคงวนเวียนเพื่อรอคอยการไปผุดไปเกิด ได้ยินแบบนั้นคุณแอนกับเพื่อนก็ตัวสั่นไปหมดเลยครับ พวกเธอไม่พูดอะไรกันอีก นอกจากรีบขึ้นรถกลับกรุงเทพ โดยมีสัญญาในใจที่เห็นตรงกันว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเธอจะไม่มีวันกลับไปเหยียบที่นั่นอีกตลอดชีวิต และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณแอนมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า เรื่องของคุณแอนเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกชอบนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังช่องนี้มานานจะรู้ได้เลยว่าผมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับชนบทมากๆมันสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัด สะท้อนให้เห็นภูมิทัศน์ที่สวยงาม บ้านที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา แค่นึกภาพตามในตอนกลางวันมันเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไป ทุ่งนานี่แหละครับ ตัวน่ากลัวไม่แพ้กันเลย เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ฟังแล้วนึกภาพตามก็ทำให้ขนลุกได้อย่างไม่ยากเย็น เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง น่ากลัวหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญ แล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ